ก็จะพยายามช่วยเหลือผู้สูงอายุหา สาเหตุหาวิธีป้องกันหาวิธี ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่ของผู้สูงอายุ จากปัญหาผู้สูงอายุนะครับในตำบลลำปางหลวงที่อยู่ลำพังเขาก็ได้หยิบยกกับปัญหาขึ้นมานะครับ พอสอบถามข้อมูลเก็บข้อมูลในตำบล มีจำนวนผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังนักถึง ประมาณ100 กว่าคนเกือบ200 คนนะครับอันนี้เขาก็จำเป็นต้องได้ทำเพื่อจะดูแลผู้สูงอายุหรือฟื้นฟูปรับปรุงนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ทั้ง จิตใจ ทั้งกายแก่ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังซึ่งมีความจำเป็น นะครับที่อยู่ลำพังเนี่ยซึ่งมีจำนวนนักเนี่ยครับเขาก็จะมีการ พยายามที่จะ หานะครับผู้สนับสนุนหรือ ผู้ที่เป็นเครือข่ายเขาโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับรพสต โรงพยาบาลเกาะคา นะฮะ ซึ่งเครือข่ายเราเนี่ยซึ่งเปิ้นมีหน้าที่อยู่แล้วแต่ว่า ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังเนี่ยจะไม่ได้รับการดูแลนะครับเพราะว่าอยู่ในแผนของอสมหรือว่า พัฒนาอำเภอนะครับ เขาก็จะเป็นตัวประสานที่จะได้ดึงเครือข่ายพวกนี้ให้มันลงสู่ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังนะครับซึ่งมีความจำเป็นนักๆเพราะว่ากลุ่มคนผู้สูงอายุเนี่ยลำบากแต่เขาได้ลงพื้นที่แล้วเขาได้ข้อมูลมาเนี่ยโอ้โห น่าตกใจนะครับที่จะต้องไปดูแลเปิ้นอย่างเร่งด่วน สภาพปัญหาที่เขาได้ไปเจอในพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังเนี่ยก็มีอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปเนี่ย นะครับที่เขาไปลงไปเจอมาเคสแรกเขาไปเจอในเรื่องของ การ กินยาหรือทานยาเนี่ยพิษนะครับซึ่งเข้าใจผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังเนี่ยบ่สามารถที่จะ อ่านหนังสือได้นะครับแล้วก็ ลักษณะการซองยาเนี่ยเปิ้นจำอย่างเดียวแต่พอดีเปิ้นจำผิดว่ายาความดันเนี่ยเปิ้นเคยกินนะครับแต่มียามาให้ คนละอย่างแต่ซองมันคล้ายกัน เปิ้นเลยกินยา ประเภทเดียว3 เม็ดเนาะซึ่งมันเกินขนาดอันนี้เขาก็เจอปัญหานะครับเคสแรกที่เขาไปเจอ เราได้มีการวางแผน นะครับ จากคณะกรรมการ ของชมรมนะครับร่วมกับอสม.เครือข่ายต่างๆ นะครับ เพื่อจะได้เก็บข้อมูล นะครับเพื่อจะได้เก็บข้อมูลไอ้ ผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังเขาก็มีการลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลเชิงลึกนะครับถึงขนาดว่า ผู้สูงอายุ มีความเป็นอยู่เป็นจะได้ห้อง นะครับการเก็บข้อมูลนะครับการเก็บข้อมูลที่อยู่อาศัยหรือว่าข้อมูลทางด้าน สุขภาพข้อมูลทางด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้เราจะพยายามให้มันเก็บข้อมูลได้มากที่สุดนะครับ และอันที่สุดท้ายก็คือการประชุม เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้สูงอายุนะครับ ที่อยู่ลำพังเนี่ยนะครับไปช่วยดูแลกัน นะครับ ในจำนวนผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านนี่มีจำนวนประมาณอย่างยกตัวอย่างหมู่บ้านหมู่2ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดอยู่21คนนะครับเขาก็จะเลือกหัวหน้าหรือว่าคนที่ มีสุขภาพแข็งแรงใช้โทรศัพท์ได้เดินไปเดินมาได้อันนี้เขาก็จะพยายามดึงให้เพิ่นมาเป็นเครือข่ายเป็นหัวหน้าเป็นผู้ประสานงานของกลุ่มนะครับเพื่อจะได้ติดต่อกับชมรมผู้สูงอายุ แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุก็ได้ข้อมูลไปพัฒนาข้อมูลไปวางแผนข้อมูลเพื่อจะได้ดูแลหรือว่าพัฒนาผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังนะครับ ยกตัวอย่างมี หมู่ที่10นะครับ เขาได้ลงไปดูเขาไปประชุมเรื่องอื่นแต่ว่าพอดีมี กรรมการในหมู่บ้านเพิ่นบอกว่าขอไปเยี่ยมผู้สูงอายุรายนี้ รายหนึ่ง โดยที่ว่าเขาเอาของไปเยี่ยมเปิ้นเช่นนมไข่เอาไปเยี่ยมวันนั้นนะครับ พอดีเปิ้นเป็นผู้สูงอายุที่ คือในเรื่องการ ทางด้านจิตใจนะครับเปิ้นคล้ายๆว่าเป็นคนเหงา นะครับ มือลอยเป็นโรคคล้ายๆก่อเกิดโรคซึมเศร้าเบื้องต้นอย่างเงี้ยประมาณนั้น นะครับก็เขาไปดู แล้วเขาไปดูแล้วเขาก็ให้ความรังใจเปิ้นเอาของเอาอย่างไปให้เปิ้นถามสาธารณสุขนะครับในเรื่องการไปอยู่เป็นใจห้องน้ำดีก็ไฟมีก็ ลูกบ่มาแอวหาเหมือนนี่ยังนะครับ จนกระทั่งเรียกว่าเขาสามารถไปอู้กับลูกเปิ้นนะครับโดยทางโทรศัพท์ซึ่งลูกเปิ้นโทรมาหาแม่เขาก็มีโอกาสได้โทรศัพท์อู้กับลูกเปิ้นบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ มาอยู่บ้านดูแลแม่เนาะณปัจจุบันนี้ลูกคนนั้นที่เขาได้ขอเปิ้นมาอยู่ละนะครับเปิ้นมาอยู่กับแม่ละแล้วเขากลับไปเยี่ยมแหมเปิ้นก็ขอบคุณเขาว่าโอ้ ถ้าบ่มีอันหัวหน้าวันนั้นเนี่ย ลูกอีแม่ก็บ่ได้มาหาแม่นะอันนี้ก็เป็นผลที่ว่าเขามีความดีใจนะครับที่เนี่ยคือคน สองคนได้มาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขตึงกู นะครับ เราได้มีคณะกรรมการที่มีจิตอาสานะครับ จิตอาสางานทุกอย่างที่จะสำเร็จตามแผนได้เนี่ยเรามีจิตอาสามาช่วย เช่นอสม.นะครับหรือว่า บ่ได้เป็นอย่างสักอย่างเป็นเพียงแต่ผู้สูงอายุที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยควรมีความ จิตอาสาที่จะมาช่วยมาสนับสนุนอย่างน้อยๆก็มาให้คำปรึกษา ในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุหรือการขับเคลื่อนกลุ่มให้ไปได้ดีเนี่ยเขาเปิ่น มีใจ มาร่วมกับเขาซึ่งเขาคาด ว่าเขาจะ ได้คนหมู่เนี่ยมาอันนี้เขาก็ได้ตามแผนการประชาสัมพันธ์นี่เขาจะต้องปรับปรุงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่มีเกิดผลเสียกับชมรมคือ ผู้ที่ข่าวออกไปเนี่ยมาจากการบ่เข้าใจข้อมูลที่แท้จริง เนี่ยให้คนอื่นบ่เข้าใจกลุ่มหรือว่าชมรมของเขา ก็มีข้อ คำอู้ที่อาจเป็นทางลบแก่ชมรมนะครับอันนี้เขาก็จะต้องปรับปรุงโดยที่ว่าเขาจะพยายามให้ข้อมูลในทีมเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับไปขยายออกไปเนี่ยโดยที่มีข้อมูลจริงนะครับ ให้ข้อมูลเท็จเนี่ยครับ มันยากให้ ทางด้าน ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียของชมรมเขาเนี่ยนะครับ เช่นตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้มี เงินหรือว่าผู้มีอิทธิพลใน ตำบลเขาเนี่ยนะครับเปิ้นได้เอาข้อมูลที่บดีไปเผยแพร่แล้วก็เนี่ยคือชมรมเขาเสียหายนะครับเปิ้นอู้ไปถึงว่าโอ้หมู่นี่มันเนี่ยบ่ได้หรอกมันเป็นไปบ่ได้ที่จะมาเกิดความช่วยเหลือที่อีนะครับอันนี้ยังเขาเสียหายต่อไปนี้เขาจะมีการ คล้ายๆว่ายุติให้เปิ้นหยุดในการกระทำดังนั้นนะครับ ข้อหนึ่งนี่ในด้านการ ให้ความรู้ในเรื่องกฎหมาย ซึ่งปัจจุบันนี้ทางชมรมหรือได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยมันก็จะเจอปัญหาอยู่หลายปัญหาเหมือนกันซึ่งจะมาเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมาย นะครับในเรื่องของเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลบางอย่างเนี่ยเราบ่สามารถที่จะไปเผยแพร่ให้บุคคลภายนอกได้รับทราบมาได้นะครับนี่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายข้อที่2คือความรู้นะครับเราก็อยากได้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้สูงอายุนะครับก็อยากจะขอแนะนำให้ทางส่วนทางมูลนิธิก็ดีทาง ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง เช่น พัฒนาชุมชนก็ดีนะครับ หรือทางด้านส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องของทางส่วนราชการที่มีความรู้ในเรื่องของสิทธิของผู้สูงอายุที่จะได้รับ ในเมื่อมีเป็นผู้สูงอายุแล้วจะได้รับสิทธิ์อย่างพ้องนะครับ ข้อ 3 ในเรื่องดูแลผู้สูงอายุนะครับ เขาก็ไปสัมผัสกับผู้สูงอายุ จะให้ชมรมหรือกรรมการหรือว่า ผู้มีจิตอาสาไปลงเข้าไปดูแลทุกวันทุกวันมันก็บ่ไหวเนาะอันนี้เขาก็อยากจะ ได้รับคำแนะนำหรือว่าได้รับความรู้นะครับ ขอแรงสนับสนุน ขอกำลังสนับสนุนในเรื่องของวิทยากรในเรื่องของ ผู้ประสานงานในเรื่องของ เงินทุนนะครับ มาพัฒนา มาขับเคลื่อนชมรมผู้สูงอายุในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุเบื้องต้น คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับชมรมผู้สูงอายุตำบลลำปางหลวงเป็นอย่างมากครับ